สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้เจ็ดตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หัวอยู่เห้าค่อยๆยกกิจน้ำค้างแข็งยามเช้า ในมือของเขาจนมันลอยขึ้นเหนือศีรษะของเขา แสงสีน้ำเงินเข้มบนชุดเกราะของเทพเจ้าสงครามน้ำแข็ง ลดลงอย่างกระทันหัน ก่อนที่มันจะเข้มข้นขึ้น และส่องสว่างไปทั่วบริเวณรอบๆตัวเขา หลังจากสัมผัสถึงความหนาวเย็นที่รุนแรงนี้ เหลาหมิงใคร ซึ่งเพิ่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง ข้างๆหัวอยู่เห้าก็กลับเข้าไปในความว่างเปล่าทันที โดยไม่ลังเลเลย หัวอยู่เห้าฟันกีดน้ำค้างแข็งยามเช้าของเขาออกไปด้านนอก ในขณะนั้นไม่มีใครเห็นว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ร่างกายทั้งหมดของเขาเป็นเหมือนลูกบอลแสงสีน้ำเงินเข้ม ที่มีลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วน แผ่ออกมาจากร่างกายของเขา ในทันทีนั้น ทุกอย่างภายในระยะ หนึ่งพัน เมตรของเขา ถูกห่อหุ้มด้วยแสงใบมีดที่แหลมคม แสงสีน้ำเงินเยือกแข็ง ฉีกออกจากทุกพื้นที่อย่างง่ายดาย เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการโจมตีตามอำเภอใจ แม้ว่าเขาจะต่อสู้กับซงลี่หวูแต่หัวอยู่เฮา ก็ไม่ปล่อยการโจมตีดังกล่าว เทคนิคนี้คืออะไร โชคดีที่จีเจียเฉินไม่อยู่ถ้าไม่เช่นนั้น ผู้คลั่งไคล้ดาบย่อมจะขอให้หัวอยู่เฮา ต่อสู้กับเขาหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ เขาจะไม่สนใจแม้ว่าเขาจะแพ้ หลังจากที่หัวอยู่เฮาได้ปลดปล่อยเทคนิคนี้ ท้องฟ้าทั้งหมดก็เปลี่ยนสีและตอนนี้ก็เผยให้เห็นภาพที่สดใส ราวกับว่ามังกรสีน้ำเงินน้ำแข็งขนาดมหึมา กำลังบินอยู่บนท้องฟ้า ทุกเกตบนล่างของมังกรนั้นชัดเจนอย่างมาก นี่เป็นสิ่งที่เทคนิคดาบควรจะสามารถทำได้หรือไม่ ทุกคนจากสำนักถังต่างตกใจกับสิ่งที่พวกเขาเพิ่งเห็น ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อใดที่หัวอยู่เห้าเชี่ยวชาญเทคนิคนี้ ท้ายที่สุดเทคนิคนี้ไม่ใช่ของทวีปโต้หลัว มันถูกส่งต่อไปยังหัวอยู่เห้าโดยพระเจ้า มันคือทักษะการไล่ลำของมังกรฝน นี่เป็นครั้งแรกที่หัวอยู่เห้าใช้เทคนิคนี้ในสนามรบ ในทันทีที่เขาปลดปล่อยเทคนิคนี้ เขารู้สึกว่าพลังวิญญาณที่เก็บไว้ในแกนวิญญาณการเสริมยินหยาง ของเขากำลังถูกกิดน้ำค้างแข็งยามเช้ากลืนลงไปอย่างฉุนเฉียว ร่างสีดำถูกผลักออกจากจุดซ่อนตัวของเขาในความว่างเปล่า ขณะที่เหลามิงใครโบกดาบของเขาอย่างบ้าคลั่งก่อนที่เขาจะปกป้องตัวเองแต่ทว่าเขาอดไม่ได้ที่จะรักษาบาดแผลบนร่างกายของเขา สิบสาม ครั้ง เกราะป้องกันวิญญาณระดับเก้าของเขาถูกทำลาย เกราะคงกระพันของเขาก็พังทลายลงเช่นกัน เรายังสามารถเห็นริ้วของแสงสีฟ้าเย็นฉ่ำที่หลงเหลืออยู่บนเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ของเขา ความหนาวเย็นที่ถาโถมเข้าใส่เครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ของเขาในทันที และเข้าไปในกระดูกของเขาโดยตรง แม้ว่าเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ของเขาจะเป็นระดับเก้าเช่นกันแต่ความสามารถในการป้องกันของมันก็เทียบไม่ได้กับพลังอันน่าสะพรึงกลัวของกลิ่นน้ำค้างแข็งยามเช้าแกนกลางการก่อตัวภายในเครื่องมือวิญญาณที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ระดับเก้าถูกทำลายในทันทีด้วยแสงใบมีดถ้าเขาไม่ได้สวมชุดเกราะชั้นในของระดับเก้าเพิ่มเติมเขาคงจะกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง มันน่ากลัวมันน่ากลัวเกินไป เทคนิคดาบชนิดใดที่สามารถทำลายพื้นที่ได้มากกว่า สองพัน เมตร หัวอยู่เฮาสามารถยับยั้งตัวเองได้และใช้มันตอนนี้เท่านั้นเขามีไม้เด็ดกี่อัน วิศวกรวิญญาณผู้ทรงพลังและวิญญาจารย์จากจักรวรรดิตะวันจันทราไม่สามารถช่วยได้พวกเขาได้แต่ตัวสั่นเมื่อดูหัวอยู่เฮาปลดปล่อยเทคนิคนั้น แต่ทว่าพวกเขาไม่รู้ว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่เขาเพิ่งทำไป แม้ว่าการไล่ลำของมังกรฝนจะทำให้ทุกคนตกใจ แต่ก็ใช้พลังจากเขามากเกินไป เขาตระหนักว่าพลังวิญญาณที่เขาสูญเสียไปเพียงเพราะเทคนิคนั้นแม้แต่ความสามารถในการสร้างใหม่อันทรงพลังของแกนวิญญาณเสริมหยินหยางก็ไม่สามารถชดเชยพลังวิญญาณที่เขาใช้ไป ใช้เวลาเกือบสามสิบวินาทีก่อนที่ท้องฟ้าจะเริ่มสูญเสียลักษณะแปลกๆหลังจากที่มันถูกแกะสลักและฉีกเป็นรูปร่างของมังกร ตอนนี้ท้องฟ้ากลายเป็นทะเลแห่งธาตุน้ำแข็งขั้นสูงเป็นที่ชัดเจนว่าหัวอยู่เฮา ได้ใช้พลังวิญญาณมากเพียงใด เพื่อให้บรรลุความสำเร็จนี้ ตาย เสียงคำรามดังออกมาจากปากของเหลาหมิงใคร หลังจากนั้นดาบสีดำด้านยาวสองอันถูกปล่อยออกมาในทิศทางของหัวอยู่เฮา พวกเขาพุ่งเข้าหาหัวอยู่เฮาราวกับสายฟ้า ขณะที่เหลาหมิงไคเริ่มตกลงมาจากฟากฟ้าสู่พื้น ทุกคนรู้ดีว่ามีเหตุผลเพียงข้อเดียวที่คนจะโยนอาวุธออกระหว่างการต่อสู้เนื่องจากบุคคลนั้นต้องการสร้างโอกาสที่จะหลบหนี แม้ว่าวิศวกรวิญญาณระดับเก้าอาจไม่สามารถจับคู่วิญญาจารย์ระดับแนวหน้าได้เมื่อพูดถึงพลังการต่อสู้แต่ความสามารถในการเอาชีวิตรอดของพวกเขานั้น แข็งแกร่งกว่าวิญญาจารย์มากอย่างแน่นอนหากเป็นวิญญาจารย์ที่มีการฝึกฝนที่เท่ากันหรือสูงกว่าเรามิงใคร ผู้ซึ่งได้รับการโจมตีจากทักษะการไล่ลำของมังกรฝนของหัวอยู่เฮา เขาหรือเธอจะถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแต่ทว่าเรามิงใครยังมีชีวิตอยู่ ดาบสีดำด้านสองเล่มปรากฏขึ้นต่อหน้าหัวอยู่เฮ้าทีละอัน ดาบเซไปหนึ่งเมตร ใบหน้าของหัวอยู่เฮ้าดูจริงจังขึ้นทันที อันที่จริงตั้งแต่การต่อสู้ครั้งแรกจนถึงตอนนี้ เขาไม่ได้เปิดเผยการแสดงออกที่จริงจังเช่นนี้ หัวอยู่เฮ้ายกกินน้ำค้างแข็งยามเช้าขึ้น เพื่อเบี่ยงเบนดาบสีดำอันแรกต่อจากนั้น เขาได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครเข้าใจ เขาเอียงร่างกายเล็กน้อยขณะที่ใช้ไหล่ซ้าย เพื่อโจมตีดาบที่สอง ดาบยาวแทงทะลุไหล่ของเขาทันที แม้แต่ความสามารถในการป้องกันอันทรงพลังของชุดเกราะเทพสงครามน้ำแข็งก็ไม่สามารถปิดกั้นดาบได้ แต่ทว่าไหล่ของหัวอยู่เฮ้าดูเหมือนจะไม่มีเลือดออก เขาสะดุดล้มก่อนจะตกลงมาจากท้องฟ้า ถังโอถงตื่นตระหนกทันที เมื่อเห็นเขาตกลงมา เธอกำลังจะรีบไปจับเขา เมื่อเห็นเขายกมือขวาและส่งสัญญาณว่าอย่าเข้ามา หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงตุ๊บดังขึ้นสองครั้ง เหลาหมิงใครและหัวอยู่เฮ้า ตกลงไปที่พื้นทีละคน เมื่อเหลาหมิงใครตกลง ร่างของเขาก็ตกไปข้างหน้าอย่างไม่น่าดู ก่อนจะกลิ้งไปในท่านั่ง ในทางกลับกันหัวอยู่เฮ้า ลงสู่พื้นในลักษณะที่มั่นคงอย่างยิ่ง แต่ทว่าดาบที่ไหล่ของเขาทำให้เขาดูน่ากลัวมาก ฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่าเจ้าถูกดาบของข้าแทงตกลงมา เหลาหมิงไคหัวเราะออกมาเห็นได้ชัดว่าเขาพอใจกับตัวเองมากที่ทำร้ายหัวอยู่เฮ้าได้สำเร็จ ซึ่งเป็นความสำเร็จที่แม้แต่ซงลี่หวูก็ไม่สามารถทำได้ หัวอยู่เฮ้าพยักหน้าให้เหลาหมิงใคร เขากล่าวว่า ข้าไม่เคยคาดหวังว่าจะได้เห็นคนแบบเจ้าที่จะอุทิศชีวิตของเจ้า เพื่อทำงานให้งานศิลปะชิ้นเดียวสมบูรณ์แบบ ถ้าข้าไม่ได้เฝ้าดูเจ้า และรู้สึกว่าเจ้าจะปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าเมื่อใด ข้าคงจะอยู่ในสภาพที่แย่ลงไปอีกจริงๆแล้ว เจ้าสามารถจุดไฟพลังงานชีวิตของเจ้าเอง เพื่อหยุดการไหลของพลังงานภายในของข้า ถ้าข้าจำไม่ผิด วิญญาณยุทธของเจ้าควรจะเป็นดาบใช่ไหม เหลาหมิงใครพยักหน้า เขารู้สึกประทับใจกับการที่หัวอยู่เฮ้าสามารถสรุปทั้งหมดนี้ได้ในระหว่างการสู้รบ ถูกต้อง วิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าคือดาบ พูดให้ถูกยิ่งขึ้น มันคือวิญญาณยุทธการต่อสู้มีดดาบ วิญญาณยุทธการต่อสู้มีดดาบของข้า ไม่มีรูปแบบทางกายภาพที่แท้จริง มันค่อนข้างแตกต่างจากวิญญาณยุทธการต่อสู้อาวุธทั่วไป ที่เจ้าอาจเห็น แต่ทว่ามันสามารถหลอมรวมเป็นวัตถุที่เป็นโลหะได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อข้าเพิ่งเริ่มฝึกฝน มันอ่อนแอและไร้พลังอย่างยิ่ง แต่ทว่าเมื่อข้าแข็งแกร่งขึ้น ข้าเริ่มตระหนักว่ามันทรงพลังและมีประโยชน์เพียงใด หัวอยู่ห้าวกล่าวต่อว่าแม้ว่าการโจมตีครั้งก่อนของเจ้าดูเหมือนตั้งใจที่จะป้องกันไม่ให้ข้าตามเจ้าแต่จริงๆแล้วเจ้าได้หลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าเข้ากับดาบที่สองของเจ้าในขณะที่เจ้าเผาผลาญพลังงานชีวิตของเจ้าเพื่อจำกัดการไหลของพลังงานภายในร่างกายของข้า ดาบเล่มแรกตั้งใจจะทำให้เสียสมาธิเนื่องจากเจ้าเพียงแค่โยนมันทิ้งไป ในลักษณะที่ค่อนข้างปกติดูเหมือนว่าเจ้าจะต้องกินยาชูกำลังและสมุนไพรเป็นจำนวนมากเพื่อเสริมสร้างพลังชีวิตของเจ้า ใช่อันที่จริงข้าปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่เก้าของข้าก่อนหน้านี้ มันถูกเรียกว่าดาบแยกวิญญาณถ้าข้าพูดตามตรงเจ้าถูกสาปตั้งแต่วินาทีที่ดาบของข้าเข้าสู่ร่างกายของเจ้าเจ้าจะต้องตายแม้ว่าเจ้าจะตัดแขนขาของเจ้าออกก็ตามท้ายที่สุดดาบปีศาจของข้าเป็นเครื่องมือระดับเก้าดาบอีกอันเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าด้วยการใช้การแยกวิญญาณของข้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าของข้ามันไม่สามารถทำลายได้แม้ว่าเจ้าจะเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเจ้าก็ยังตายเพราะทางเดินของเจ้าจะถูกตัดขาดโดยพลังงานทำลายล้างซึ่งจะทำลายร่างกายของเจ้าพูดตามตรงข้าไม่คิดว่าข้าจะสามารถหยุดการไหลของพลังงานภายในของเจ้าหากเจ้าไม่ได้ต่อสู้กับผู้คนจำนวนมากมาก่อน หลังจากปล่อยเทคนิคอันทรงพลังของเจ้าซึ่งเปิดเผยตำแหน่งของข้าเจ้าใช้พลังงานมากเกินไป หัวอยู่เฮาพยักหน้าและพูดว่า ข้ายอมรับว่าข้าประเมินเจ้าต่ำไป นี่คือสิ่งที่ข้าต้องสูญเสียสำหรับการทำเช่นนั้น แต่ทว่าข้าต้องการเตือนเจ้าว่าอย่าประเมินค่าพลังของวิญญาณดาบของเจ้าสูงเกินไป แม้ว่ามันจะทำร้ายข้าได้แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะฆ่าข้า ขณะที่เขาพูดหัวอยู่เฮาจับด้ามดาบปีศาจด้วยมือขวาขณะที่เขาค่อยๆดึงดาบห้าฟุตออกจากไหล่ของเขา ตอนนี้ทางอู่ถงไม่กล้าดูหัวอยู่เฮาอีกต่อไป หมัดของเธอกำแน่นขณะที่เธอหวังว่าเธอจะเป็นหนึ่งที่เคียงข้างเขาแต่ทว่าหัวอยู่เฮา ไม่อนุญาตให้เธอไป ท้ายที่สุดการต่อสู้กับคู่ต่อสู้สิบคนนี้เป็นการต่อสู้ของเขาคนเดียวมันเป็นการต่อสู้ของลูกผู้ชาย เหลามิงใครตกใจเมื่อเห็นหัวอยู่เฮา ถอดดาบออกจากไหล่ของเขา เขาไม่ได้คาดหวังว่าหัวอยู่เฮาจะมีพลังในการถอดดาบอะไร สิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทำไมเจ้ายังมีแรงอยู่เจ้าใช้พลังวิญญาณทั้งหมดเพื่อกดวิญญาณดาบของข้าแล้วไม่ใช่หรือทำไมเจ้ายังมีพลังที่จะถอดดาบออก เรามิงใคร ได้จุดประกายพลังชีวิตของเขาแล้วและใช้พลังงานทุกหยดในพลังวิญญาณของเขาเพื่อเริ่มการโจมตีทั้งหมดแม้ว่าการโจมตีของเขาจะประสบผลสำเร็จเขาก็จะยังสามารถถอดดาบยาวได้อย่างไร มีอีกเหตุผลหนึ่งที่เราหมิงใครเต็มใจที่จะออกไปท้าทายหัวอยู่ห้าววันนี้แท้จริงแล้วเขาถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภเขาต้องการกินน้ำค้างแข็งยามเช้าของหัวอยู่เห้า ในฐานะนักสู้ผู้ทรงพลังที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ดาบเขาเชื่อว่าเขาควรจะสามารถควบคุมกิจน้ำค้างแข็งยามเช้าแม้ว่าเขาจะไม่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้น้ำแข็งขั้นสูงสุดก็ตาม เขาเชื่อว่าเขามีโอกาสที่ดีที่จะได้เป็นอัครพรหมยุทธ์ถ้าเขาต้องจับคู่วิญญาณยุทธการต่อสู้ดาบของเขากับอาวุธแห่งพระเจ้า สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่า คนคนหนึ่งสามารถเป็นวิศวกรวิญญาณระดับสิบได้ หลังจากบรรลุความสามารถของอัครพรหมยุทธ์ไปแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาใฝ่ฝันมาเป็นเวลานาน เราหมิงใครเฝ้าดูหัวอยู่เห้าค่อยๆถอดดาบห้าฟุตออกไปโดยไม่ทำให้เลือดไหลแม้แต่หยดเดียว แต่ทว่าเนื่องจากหัวอยู่เห้ามีหมวกบังหน้าจึงไม่มีใครเห็นสีหน้าของเขาแต่ทว่าทุกคนเชื่อว่าเขาไม่ได้เจ็บปวดมากขนาดนั้นเนื่องจากเขาสามารถดึงดาบออกมาได้ค่อนข้างคงที่ ในที่สุดดาบปีศาจทั้งหมดก็ถูกถอดออกโดยหัวอยู่เห้า ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยในขณะที่เขาถือเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าไว้ในมือ ดาบปีศาจมีลักษณะเดียวเท่านั้นความคมสุดขีด คล้ายกับวิธีที่เราหมิงใคร ดำเนินตามรูปแบบการต่อสู้แบบสุดขั้ว อาวุธของเขาก็เหมือนกันมันเฉียบคมมากจนแม้แต่เกราะของเทพสงครามน้ำแข็งก็ไม่สามารถปิดกั้นได้ด้วยพลังแห่งคมดาบพลังโจมตีที่ดาบปีศาจปล่อยออกมาในทันทีนั้นแทบจะเทียบเท่ากับอาวุธเทพ หากหัวอยู่เห้า ตอบสนองช้าลงและปฏิบัติต่อมันเป็นการโจมตีปกติหัวใจของเขาจะถูกแทงด้วยดาบปีศาจ เจ้าทำแบบนั้นได้ยังไง เรามิงใครถามหัวอยู่เห้าในลักษณะมึนงงหัวอยู่เห้ากดแกว่งดาบปีศาจในด้ามจับแบบย้อนกลับขณะที่เขาใช้ฝ่ามือข้างหนึ่งยกกระบังหน้าขึ้นแม้ว่าใบหน้าของเขาจะซีดเล็กน้อยหัวอยู่เห้า ก็แสดงออกอย่างสงบข้ารักษาชีวิตเจ้าไว้จนถึงตอนนี้เพื่อจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าการโจมตีของเจ้าไม่มีประโยชน์กับข้าเจ้าไม่มีโอกาสฆ่าข้าเลยถึงเวลาที่เจ้าจะต้องหายตัวไป จากพื้นผิวโลกนี้แล้ว กรุณาแสดงความเมตตาด้วยจูจืออุทานออกมาจากที่นั่งของเธอ แต่ทว่านี่คือสนามรบไม่มีที่ว่างสำหรับความเมตตาในสงคราม มีเสียงระเบิดดังขึ้นได้ยินเสียงระเบิดรุนแรงร่างกายของเราหมิงไคระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจนกระทั่งสิ้นลมหายใจ ดวงตาของเขายังคงเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ เหลาหมิงใคร ได้จุดไฟพลังชีวิตของเขาและไม่มีการปกป้องร่างกายของเขาเพื่อเริ่มการโจมตีครั้งล่าสุดอันที่จริงเขาได้ใส่พลังวิญญาณทั้งหมดของเขาเข้าไปในอาวุธและใช้เครื่องมือวิญญาณอื่นของเขาเพื่อปกปิดการเรืองแสงของวงแหวนวิญญาณของเขาเพื่อที่จะปล่อยระเบิดที่อันตรายถึงตายแต่ทว่าทำไมศัตรูของเขาถึงยังมีชีวิตอยู่ โดยการฝากทุกอย่างไว้ในการโจมตีครั้งสุดท้ายของเขา มันบอกเป็นในว่าเขายอมแพ้ในการป้องกันตัวเองโดยสิ้นเชิง แต่ทว่าความจริงก็คือว่ามาตรการการป้องกันทั้งหมดของเขาถูกทำลายโดยทักษะการไล่รำมังกรฝนที่ดำเนินการโดยกลิ่นน้ำค้างแข็งยามเช้าของหัวอยู่เฮาเมื่อน้ำแข็งขั้นสูงสุดของหัวอยู่เฮาแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเราหมิงใคร และเขาตกลงกับพื้นเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วทางเดินส่วนใหญ่ในร่างกายของเขากลายเป็นน้ำแข็งแล้วภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ทักษะการระเบิดน้ำแข็งเป็นสิ่งที่จำเป็นในการจัดการกับการระเบิดครั้งนี้ หัวอยู่เฮาค่อยๆหันไปเผชิญหน้ากับกองทัพของจักรวรรดิตะวันจันทราเขาแทงดาบปีศาจยาวห้าฟุตลงไปที่พื้นขณะที่เขาใช้มันเพื่อรองรับร่างกายของเขา ทันใดนั้นเขาก็ไออย่างรุนแรงเลือดสองเส้นพุ่งออกมาจากไหล่ซ้ายของเขาราวกับลูกศร หลังจากเลือดออกจากร่างของหัวอยู่เฮา เส้นเลือดทั้งสองนี้ก่อตัวเป็นรูปดาบขณะที่พวกมันหันไปโจมตีหัวอยู่เฮา แสงสีทองส่องออกมาจากหน้าผากของหัวอยู่เฮาทันทีและห่อหุ้มวิญญาณยุทธการต่อสู้ดาบที่เปื้อนเลือดหลังจากนั้นวิญญาณยุทธการต่อสู้ดาบก็ระเบิดอย่างเงียบๆก่อนที่จะหายตัวไปในอากาศ เลือดหยุดไหลจากไหล่ของหัวอยู่เฮา เหลือเพียงคราบเลือดบนก่อเทพสงครามน้ำแข็งของหัวอยู่เฮา เขายังคงยืนอยู่ที่นั่นราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น คนต่อไป เลือดไม่ได้ทำให้เขาดูอ่อนแอ อันที่จริงมันทำให้เขาดูน่ากลัวขึ้นมาก ความแตกต่างของเลือดกับใบหน้าที่ซีดและเย็นชาทำให้เขาดูเหมือนปีศาจที่เพิ่งลงมายันดินแดนของพวกเขา ครั้งที่หกนี่เป็นบุคคลที่หกแล้วหัวอยู่เฮาสามารถชนะการต่อสู้ทั้งหกครั้งด้วยความสามารถที่เหนือกว่าของเขา เขาฆ่าคนไปสามคนบาดเจ็บสองคน และจับไว้อีกหนึ่งคนถ้าจูจือไม่เสียใจกับความล้มเหลวของโบสถ์ภาพวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนหน้านี้แต่ครั้งนี้มันทำให้เธอเจ็บปวดเมื่อเห็นผู้บัญชาการกองทหารของกองทหารวิศวกรวิญญาณหมีกรงเล็บทองตายลงไป ท้ายที่สุดแล้วเหลาหมิงใครเป็นวิศวกรวิญญาณระดับเก้ายิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นผู้บัญชาการกองทหารของกองทัพวิศวกรวิญญาณโดยปกติจะใช้เวลา สองสาม ทศวรรษในการหล่อเลี้ยงพรสวรรค์อย่างเขา วิศวกรวิญญาณระดับเก้าทุกคนเช่นเหลาหมิงใครเป็นทรัพยากรเชิงกลยุทธ์ของจักรวรรดิตะวันจันทรา จูจือเริ่มเข้าใจว่าทำไมหัวอยู่เฮาถึงแนะนำความท้าทายนี้ เขาไม่เพียงแต่พยายามบังคับให้จักรวรรดิตะวันจันทราถอยกลับ แต่ยังพยายามลดพลังของจักรวรรดิตะวันจันทราในขณะที่พัฒนาความสามารถของเขาเอง แม้ว่าจูจือจะไม่สามารถควบคุมโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ แต่โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังอยู่ข้างจักรวรรดิตะวันจันทรา ภายใต้การโจมตีอย่างไร้ความปราณีของหัวอยู่เฮา โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับความสูญเสียมหาศาลตอนนี้ พวกเขาเริ่มสูญเสียวิศวกรวิญญาณไปแล้ว แม้ว่าจักรวรรดิตะวันจันทราจะมีวิศวกรวิญญาณระดับเก้าค่อนข้างมาก แต่พวกเขาก็ยังมีข้อจำกัดมาก พวกเขามีวิศวกรวิญญาณระดับเก้าไม่เกินยี่สิบคน แม้กระทั่งผู้ที่ได้เริ่มในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ทว่าหัวอยู่เฮาและเพื่อนของเขาได้จัดการไปแล้วมากกว่าหนึ่งคน ยิ่งไปกว่านั้น จูจือเจ็บปวดเมื่อเห็นหัวอยู่เฮาได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้การหายใจของหัวอยู่เฮาลำบากเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าอาการบาดเจ็บของเขาไม่เบาเลย การโจมตีครั้งล่าสุดของเราหมิงใคร เป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นการโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ